สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับกับช่วงบรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้พามาชมคอกวัวครับ กลางทุ่งนาครับของคุณพ่อดาว นี่ครับ ช่วงบรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้เอา วัวเข้าคอกเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ วัวคอกนี้ก็มีหลายสายพันธุ์ครับ ทั้ง พื้นบ้านของเราครับ แล้วก็ชาโลเล่ครับ แล้วก็ไทยใหญ่ครับ โดยคุณพ่อดาว เป็นคนเลี้ยงครับ แล้วก็ดูแลเองเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดครับกำจัดเชื้อโรคครับ พ่อยิงอะไรนะนี่ผสมอะไรนะ พ่อใช้เฟบกับสำไลครับ กำจัดพวกแมลงครับที่อยู่ในคอกครับ เป็นวิถีบ้านๆครับ วิถีของ เกษตรกรครับที่เลี้ยงวัวครับ โดยกำจัด พวกแมลงครับที่อยู่ในคอกครับ ใช้ได้ 100% ครับ มีแต่ ตัวสวยๆครับในคอกนี้ นี่แหละครับวิธีการกำจัดดูแลเองนะครับ โดยการใช้พ่นครับ แฟบซันไลท์ครับผสมกันครับ ป้องกันพวกแมลงเข้าครับ แล้วก็พวก <coughs> มดพวกอะไรครับป้องกันได้ดีเลยครับ โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อครับ โอเคครับขอบคุณมากครับผม